สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ชั่วโมงครูสาวันนี้นะคะคุณครูจะสอนคณิตศาสตร์เนาะ ชั่วโมงคณิตศาสตร์ วันนี้จะสอนเรื่องการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนที่มากกว่าสี่หลัก สี่หลักก็คือห้าหลักหกหลักไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ เออ แต่คุณครูคิดว่าเด็กๆเนี่ยคงจะทำได้กันอยู่แล้วแหละ เพราะว่าอ่าเทอมที่แล้วคุณครูก็สอนการหารไปด้วยเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอบคุณคุณครูสุภัสสรและคุณครูแพรวนภานะคะสำหรับสไลด์สวยๆเนาะ อ่า นี่ทบทวนการคูณนะคะ ทบทวนการคูณ อันนี้เป็นการคูณหนึ่งหลัก กับเลขสองหลักใช่ไหม เราก็จะคูณไปทีละตัวใช่ไหมคะ อ่า สามคูณสี่ได้เท่าไหร่ สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง สามคูณสองได้หกบวกตัวทดหนึ่งเป็นเจ็ด อ้าว อันนี้คือหลักการคูณทั่วไปโอเคนะ โอเคนะลูกนะ
โอเค
โอเค
โอเคครับ
อ้าว ทีนี้แหละ ทีนี้ จะเป็นการคูณเลขมากกว่าสี่หลักนะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะเปิดปุ๊บ อันนี้คุณครูสอนพี่มหนึ่ง มาแล้วนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างจากโจทย์เลยนะ โจทย์ก็คือเจ็ด เจ็ดคูณ เห็นตัวหนังสือชัดไหมลูก สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสาม
ครับครับ
อ่า เห็นชัดนะ ถ้าเห็นไม่ชัดบอกคุณครูได้นะคะ อ่า ทีนี้คุณครูจะตั้ง ตั้งคูณนะคะ จะเอาตัวเลข อ่า วิธีทำ ปิดแล้วครับ อ่า วิธีทำ ตัวเล็กไปไหมคะ มองเห็นไหม
มองเห็นครับ
โอเค
ค่ะ
โอเค อ่า วิธีทำนะคะ จะตั้ง การคูณกับการบวกสามารถสลับที่กันได้นะ จะเอาตัวไหนเป็นตัวตั้งหรือตัวไหนเป็นตัวคูณก็ได้ เฉพาะการบวกและการคูณนะคะ ส่วนการลบและการหารไม่สามารถสลับที่กันได้นะอ่ะในตัวอย่างนะคะ จากโจทย์คุณครูจะใช้ตัวเลขที่มันมากกว่าเป็นตัวตั้ง ในที่นี้ก็จะเป็นเลข สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสาม อ่ะโจทย์ตรงนี้คุณครูลืมคอมมานะคะ คูณอ่ะสำคัญคือเครื่องหมายเด็กๆจะชอบลืมนะคะ คูณเจ็ดนะอ่ะทีนี้คูณเลย สามคูณเจ็ดได้เท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดสอง เจ็ดคูณศูนย์ได้เท่าไหร่ เจ็ดศูนย์ได้ศูนย์บวกตัวทดสองก็เป็นสองอ่าเจ็ดไปคูณห้า เจ็ดห้า สามสิบห้า ใส่ห้าทดสาม เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ดบวกสามเป็นเจ็ดบวกสามเป็น เป็นสิบใส่สิบทดหนึ่งอ่าเจ็ดบวกเจ็ดคูณสอง เจ็ดสองเป็นสิบสี่บวกตัวทดหนึ่งเป็นสิบห้าอ่าสิบห้านับหนึ่งสองสามแล้วก็คอมมา สรุปแล้วข้อนี้ก็คือตอบเท่าไหร่
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
เออ เก่งมาก ดังนั้น ดังนั้น เจ็ดคูณสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามจึงมีค่าเท่ากับหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าร้อยยี่สิบเอ็ดตอบ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เรียบร้อย ขีด เส้นใต้ สองเส้น แล้วก็ขีดขั้นข้อ ปั๊บ จบบริบูรณ์ ง่ายไหมคะ ง่าย
ค่ะ
อ่า ง่าย คุณครูอธิบายง่ายๆนะคะ นี่เห็นไหม แสดงวิธีทำเหมือนกันกับคุณครูเลยนะ ให้คุณครูยกตัวอย่างอีกไหมเออที่สำคัญคือ คืออะไร คือสูตรคูณนะ คุณครูจะเน้นย้ำเลย สูตรคูณต้องท่องให้ได้ สองตัวทดนะคะ ตัวทด ถ้าไม่แม่นให้ทำใส่กระดาษทดนะ อ้าว อันนี้คุณครูผ่านนะ ผ่านได้เลยไหม
ได้เลยค่ะ
ผ่านได้เลย
ได้เลยค่ะ
อ้าว อย่าลืมทำแบบฝึกหัด แล้วทีนี้คุณครูจะสอนเพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวอย่างนะ อ้าว โจทย์คุณครูจะใช้โจทย์เดิมนี่แหละ เอ่อ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสาม สองหมื่นห้าพันใช่ไหม หนึ่งร้อยสาม
หนึ่ง
คูณ
ครูครับสองหมื่นหนึ่งพันครับ
ฮะ
สองหมื่นหนึ่งพัน
อ๋อ
ห้าร้อยครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวคุณครูจะขอยกตัวอย่างเป็นอันนี้ละกัน สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสาม คูณ ทีนี้คูณ คุณครูจะคูณเลข ยี่สิบสาม อ่า ให้มันยากมาหน่อย คูณเป็นเลข ยี่สิบสาม นะคะ อันนี้เป็นโจทย์นะ อ่ะ คุณครูจะตั้งแสดงวิธีทำละ วิธีทำ ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดง สองเส้น อ่า แล้วจะตั้งคูณแล้วนะคะ ทีนี้ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสาม คูณ ยี่สิบสาม อ่า เดี๋ยวคุณครูจะใช้สีปากกาที่แตกต่างกันในการคูณนะคะ เด็กๆจะได้ไม่งงนะ อ่า เลขสาม เดี๋ยวลบเลขสามตรงนี้ก่อน นี่เลขสามตรงนี้ ปั๊บ อ่า สีปากกาจะได้ไม่งงกัน แล้วก็เลขสองเอาเป็นสีเขียวแล้วกัน เลขสองเป็นสีเขียว อ่า คุณครูจะเริ่มคูณเลขสามก่อนนะคะ เราจะคูณทีละหลัก คูณจากขวาไปซ้ายหรือจากหลังไปหน้านั่นเองนะ อ่ะ คุณครูจะเอาเลขสามคูณก่อน สาม สามเป็นเก้า สาม ศูนย์ได้ศูนย์ สาม หนึ่งเป็นสาม เครื่องหมายคอมมาอย่าพึ่งนะ เครื่องหมายคอมมาอย่าพึ่งใส่ไปนะคะ อ้าว อย่าบอกนะว่าค้างอีกแล้ว อ้าว โทรศัพท์คุณครูค้างอีกแล้ว สักครู่ สักครู่ อ่า นะคะ คุณครูจะใช้ อ่า ปากกานะคะ ที่สีมันแตกต่างกันนะ สีฟ้านะคะ
ครับ
คุณครูจะ อ่า ใช้แทนเป็นตัวเลขสามนะ เป็นตัวเลขสามนะคะ สามคูณสามได้เก้านะ อ่า สามคูณสามได้เก้า สามคูณศูนย์ได้ ได้ ศูนย์นะคะ สามไปคูณหนึ่งก็ได้หนึ่ง สามคูณห้าได้สิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง สามสองเป็นหกบวกหนึ่งตัวทดเป็น
บวก
เจ็ด อ้าวค่ะใครเปิดไมค์เดี๋ยวปิดไมค์ไว้ก่อน
เจ็ด
อ้าว ต่อไป จะเป็นเลขสองนะคะ ก็จะคูณทีละตัวเหมือนกันนะ เป็นเลขสองนะ จะคูณทีละตัว สองไปคูณสาม สองสามเป็นหก หกเราจะใส่ตรงไหน เราใส่หลักที่มันตรงกับเลขสอง นะ ใส่หลักมันตรงกับเลขสอง นะคะ อ้าว สองคูณศูนย์ได้เท่าไหร่ สองศูนย์ได้ศูนย์ก็ใส่หลักถัดไป อ่า สองหนึ่งเป็น สองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ทด หนึ่ง อ่า สองสองเป็นสี่บวกตัวทดหนึ่งเป็น ห้า อ่า มันก็จะเกินเกินกันมาแบบนี้นะคะ ไม่เป็นไร นะ เราตั้งหลักให้มันตรงนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราจะนำ สองตัวนี้มาบวกกัน นะ นำตัวคูณนะคะ ที่ได้จากสามและสองมาบวกกัน เก้ามีตัวบวกไหมไม่มีดึงลงมานะ ศูนย์บวกหกได้เท่าไหร่ ได้หก สามบวกศูนย์ได้ สาม ห้าบวกสองได้
สาม
เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด
เจ็ด
ห้าไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมา อ้าว ใส่คอมมาหนึ่งสองสามคอมมา หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน อ้าวดังนั้น เอาเลย ดังนั้นนะคะ ดังนั้น สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามคูณยี่สิบสามจึงเท่ากับห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน สามร้อยหกสิบเก้า อ่า ตอบ ตอบ ห้าหมื่นห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบเก้า เรียบร้อย ขีดเส้นใต้ ขั้นข้อ ปั๊บ เสร็จ อ่า เด็กๆสงสัยตรงไหนไหมเอ่ย
ไม่ครับ
ไม่นะ
ไม่ครับ
โอเค ถ้าไม่ เออ เดี๋ยว ครูอะ บอกให้เด็กๆอะส่งการบ้านอะ บอกมาหลายวันแล้วอะ เด็กๆไม่ยอมส่งเลยอะ ส่งกันแค่ไม่กี่คนเอง
หนูกำลังทำต่ออยู่ค่ะก็เลยไม่
อ่า เพราะว่า
ไปเยอะเลยค่ะ
อ่า เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคุณครูสอนไปได้เยอะแล้วนะ สอนไปได้เยอะแล้ว แล้วเด็กๆไม่ยอมส่งการบ้านเลยนะคะ อันนี้เราขึ้นบทใหม่แล้วนะลูก เราขึ้นบทใหม่แล้วนะ บท บทเก่าเด็กยังไม่ได้ส่งครูเลยนะ เออ ครูพาเรียนบทใหม่ไปแล้วนะนี่ นะ แล้วบทใหม่มันก็ง่ายใช่ไหมคะ เราเลยไปเร็วใช่ไหม เออ ก็วันนี้นะคะ คุณครูสอน อ่า ตัวคูณที่มากกว่า สองหลัก และตัวตั้งที่มากกว่า สี่หลัก นะ เออ มันก็จะง่ายใช่ไหมคะ สอนตัวคูณที่มากกว่าหนึ่งหลัก และตัวตั้งที่มากกว่า สี่หลัก นะ อ่า โอเคค่ะเด็กๆ